นิทานพื้นบ้านภาคใต้ รวมเรื่องเล่าจากแดนใต้แดนสยาม นิทานพื้นบ้านภาคใต้เรื่องที่หนึ่ง เรื่อง กินเหล้าแล้วอายุยืน มีชายผู้หนึ่งชอบดื่มเหล้าดื่มสุราเป็นประจำทุกวัน พออยู่มาวันหนึ่งก็ได้เกิดล้มป่วยลง จนสิ้นใจในที่สุด เมื่อชายผู้นั้นได้ลงไปอยู่ในเมืองนรกแล้ว ยมบาลก็ได้ถามเขาว่า ทำไมถึงได้ชอบกินเหล้านักล่ะ เหล้านั้นมันเอร็ดอร่อยมากหรือไรกัน แกก็ตอบออกไปว่า อันเหล้านั้นถ้าได้กินมันเข้าไปแล้ว ก็จะรู้รสชาติทันทีว่า ไม่มีอะไรแล้วในโลกมนุษย์จะอร่อยเท่า แต่ก็บอกไม่ถูกอธิบายไม่ได้ว่ามันมีรสชาติอย่างไร ต้องกินดูเองถึงจะรู้ ยมบาลจึงพูดว่า ในเมืองนรกของเรานี้ไม่มี ไม่งั้นแล้วเราจะลองชิมดูว่ามันจะเอร็ดอร่อยเหมือนดังคำกล่าวของท่านจริงหรือไม่ ชายผู้ชอบกินเหล้าคนนั้นจึงบอกกับยมบาลว่า ข้าได้นำมันมาด้วย ถ้าท่านยมบาลอยากจะลองชิมดูก็มีให้ลองนะ ยมบาลได้ยินดังนั้นจึงได้ลองชิมเหล้าของชายคนนั้นเข้าไป ชิมไปชิมไปยมบาลก็ชักจะติดใจในรสชาติของมัน จึงได้เอ่ยปากขอเหล้าของชายคนนั้นกินจนหมดขวด ยมบาลจึงได้เมาขึ้นมาทันที เพราะไม่เคยกินเหล้ามาก่อน หรือเพราะคอยังอ่อนอยู่นั่นเอง ในเวลาต่อมายมบาลก็ได้ชื่นชอบกับชายคนนั้น จนกระทั่งสัญญาเป็นเพื่อนเกลอกัน แล้วบอกชายคนนั้นว่า ถ้าแกต้องการอะไรที่พอจะผ่อนปรนกัน แล้วก็ขอให้บอกข้าเถิด เราจะช่วยเหลือเจ้าเอง ชายคนนั้นจึงบอกกับยมบาลว่า ในชีวิตของข้าไม่เคยได้ทำบุญอะไรเลย ข้าจึงอยากเห็นชายผ้าเหลืองของลูกชายสักครั้งหนึ่ง แล้วแกจึงขอร้องต่อยมบาลว่า ข้าขอมีอายุต่อไปอีกสักแค่ปีเดียวเท่านั้น เพื่อบวชลูกชายได้หรือไม่ ด้วยความรักใคร่และสงสารต่อชายผู้นั้นเป็นพิเศษ ยมบาลก็อนุญาตด้วยการต่ออายุให้ แล้วได้ลงไว้ในบัญชีของยมโลก โดยยมบาลเพิ่มอายุให้อีก1 ปี จึงได้เขียนเลข1ต่อจากเลข 50 ซึ่งเป็นอายุขัยของชายผู้นั้นลงในบัญชีทันที แต่ด้วยความเมาของยมบาลนั่นเอง จึงเลยลืมลบเลข0ออกเสียก่อน จึงกลายเป็นว่าชายผู้นั้นจะมีอายุต่อไปจนถึง 501 ปี เมื่อยมบาลได้ต่ออายุให้เขาแล้ว ชายผู้ที่ชอบกินเหล้าคนนั้นก็ได้ฟื้นกลับมามีชีวิตขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แกก็ได้จัดงานบวชให้ลูกชาย อย่างที่ได้ตั้งใจไว้เพื่อที่จะเกาะชายผ้าเหลือง จนได้เห็นชายผ้าเหลืองสมดั่งความตั้งใจแล้ว แกก็รอวันสิ้นใจของแกเรื่อยมา แต่นานไปเท่าไหร่กี่ปีผ่านไปกี่ปี แกก็ไม่เป็นอะไรสักที จนกระทั่ง ครอบครัวของแกไม่ว่าเมียหรือลูกและหลาน มาจนถึงเหลน พวกเขาก็ได้พากันจากไปเกือบทุกคน แต่แกก็ยังไม่เป็นไรอยู่นั่นเอง ทำให้ชายผู้นั้นมีชีวิตอยู่อย่างทรมานใจเป็นอย่างมาก เพราะต้องทนเห็นคนที่ตัวเองรักจากไปทีละคนสองคน อ่านมาถึงตรงนี้แอดก็ถึงบางอ้อเลยค่ะ ความหมายของคำว่าของชื่อนิทานเรื่องนี้ว่า การดื่มสุราทำให้อายุยืน ความหมายจริงๆคือตรงนี้นี่เอง นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้ว่าการดื่มสุราหรือของมึนเมาทำให้คนเราใช้ชีวิตอย่างขาดสติ และอาจจะทำอะไรผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตได้ นิทานพื้นบ้านภาคใต้เรื่องที่สองเรื่อง หมาป่ากับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ นานมาแล้วมีหมาป่าผอมโซตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่า รู้สึกไม่พอใจกับโชคชะตาของตัวเองเป็นยิ่งนัก จึงได้ไปบนบานศาลกล่าวกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ว่าขอให้ตัวเองได้เปลี่ยนเป็นวัว ที่มีรูปร่างอ้วนพี เมื่อต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ได้เสกให้หมาป่าที่ผอมโซได้กลายร่างเป็นวัว ก็ถูกชาวบ้านนำไปใช้ไถนา หมาป่าก็เกิดความไม่พอใจ เกิดความเหนื่อยล้า จึงไปบนบานกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อีกว่า ขอให้ข้าได้เป็นม้าเถิด แต่พอหมาป่าได้เป็นม้าก็กลับถูกพระราชาผู้ครองนคร สั่งให้ทหารจับตัวไปเป็นพาหนะ ก็เกิดความเบื่อหน่ายอีก จึงไปบนบานกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อีกว่า ข้าขอเป็นพระราชาเสียเองจะดีกว่า เมื่อได้เป็นพระราชาสมดังใจแล้ว อยู่มาวันหนึ่งเขาก็มีความต้องการ อยากจะมีเรือเดินทะเลขนาดใหญ่สักลำหนึ่ง จึงได้สั่งทหารให้ไปตัดต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เพื่อมาต่อเรือ เมื่อต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ทราบเรื่อง ก็โกรธมากที่ทำคุณคนไม่ขึ้น จึงบอกให้ทหารว่าไปตามพระราชามาตัดเอง เมื่อทหารนำความไปบอกพระราชา พระราชาก็ได้เดินทางมาในป่าเพื่อที่จะมาตัดต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อพระราชาเดินทางมาถึงในป่าแล้ว ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้กล่าวตำหนิในความไม่รู้จักพอ ของตัวพระราชา ด้วยความโกรธต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ก็เลยสาปให้พระราชากลายเป็นหมาป่าที่ผอมโซเช่นเดิม นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้เห็นว่า ความไม่รู้จักพอสุดท้ายคุณก็ไม่เหลืออะไร นิทานพื้นบ้านภาคใต้เรื่องที่3เรื่อง ปลาแก้มช้ำ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง อยู่กันสองคนตากับยาย ตากับยายก็ได้เลี้ยงหมากับแมว คอยเลี้ยงดูให้ข้าวให้น้ำ ดูแลอย่างดีมาตลอด ยายนั้นก็มีแหวนอยู่วงหนึ่งที่มีความสวยงามมาก เป็นสมบัติที่ติดตัวยายมาช้านาน พอเจ้าหมาได้เห็นแหวนของยายแล้วก็นึกชอบอยู่ในใจของมันยิ่งนัก อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าหมาก็ได้ลักแหวนของยายไป พอยายหาแหวนของตัวเองไม่เจอ แล้วก็ไม่เห็นเจ้าหมา ก็นึกคิดอยู่ในใจว่าต้องเป็นเจ้าหมาเอาแหวนของยายไปแน่นอน ตากับยายจึงใช้ให้แมวออกไปตามหาหมาแล้วเอาแหวนคืนมาจากหมาให้ได้ พอเจ้าแมวได้ยินดังนั้นก็รับปากตากับยาย ก็ได้วิ่งตามเจ้าหมาไป ทันเจ้าหมาที่สะพานแห่งหนึ่ง ซึ่งหมากำลังจะข้ามอยู่บนสะพานนั้นพอดี เจ้าแมวจึงได้ร้องถามเจ้าหมาขึ้นว่า เจ้าได้ลักแหวนของยายมาบ้างไหม เจ้าหมาจึงอ้าปากที่จะพูดโต้ตอบกับเจ้าแมว เลยทำให้แหวนที่มันคาบอยู่ในปากนั้น หล่นลงไปในคลอง และในขณะนั้นก็บังเอิญที่ในคลองนั้นก็มีฝูงปลาฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ แหวนวงนั้นจึงได้ถูกปลาตัวหนึ่งคาบเอาไป เมื่อแหวนได้ตกลงไปในคลองเสียเช่นนั้นแล้ว เจ้าหมากับเจ้าแมวก็ได้หันหน้าเข้าหากัน เพื่อปรึกษาหารือที่จะงมเอาแหวนจากคลองนั้นให้ได้ โดยเจ้าหมาก็ได้รู้สึกสำนึกผิด ที่ได้ลักเอาของมีค่าของผู้มีพระคุณของมันมา เจ้าหมาจึงได้บอกกับเจ้าแมวว่า มันจะต้องเอาแหวนนั้นไปคืนให้ยายให้ได้ มิฉะนั้นแล้วมันจะไม่กลับไปบ้านของตายายอีกเป็นอันขาด เจ้าหมาจึงได้ลงไปดำว่ายอยู่ในคลองเพื่อหาแหวน แต่ก็หาไม่พบแต่อย่างใด มันจึงคิดที่จะวิดน้ำในคลองนั้นให้แห้งเสียเลย เจ้าหมาจึงลงไปในคลองนั้นแล้วก็ขึ้นมาสะบัดน้ำออกจากตัวมัน ทำอยู่เช่นนั้นทั้งวันทั้งคืน ฝ่ายปลาที่อาศัยอยู่ในคลองนั้นต่างก็ตกใจกลัว กลัวว่าน้ำจะแห้งแล้ว พวกตนก็จะพากันเสียชีวิต หัวหน้าฝูงปลาจึงได้มาพูดขอร้องกับเจ้าหมาทันที โดยให้หมายุติการวิดคลองเสีย แล้วตนก็อาสาเอาแหวนมาคืนให้ หัวหน้าฝูงปลาจึงได้พาบริวารออกค้นหาปลาตัวที่คาบแหวนนั้นไป จนพบ แล้วก็ได้ขอแหวนคืนให้เจ้าหมาแต่ด้วยดี แต่ปลาตัวนั้นก็ไม่ยอมคืนให้ ปลาทั้งฝูงจึงโกรธมาก จึงพากันเข้าตบตียื้อแย่งเอาแหวนวงนั้นมา และก็ได้นำแหวนไปคืนเจ้าหมาได้ในที่สุด ในการยื้อแย่งเอาแหวนจากปลาด้วยกันครั้งนั้น ปลาตัวที่มีแหวนอยู่ในครอบครองก็ได้ถูกเพื่อนๆตบตีเอาจนแก้มทั้งสองช้ำชอกยิ่งนัก ปลาตัวนั้นจึงได้แก้มช้ำมาตั้งแต่บัดนั้น และมันก็ได้มีเผ่าพันธุ์ต่อมา ปลาทุกตัวที่สืบเชื้อสายมาจากปลาตัวนี้ ก็ล้วนแต่มีลักษณะคล้ายกับแก้มช้ำเหมือนกันหมด จึงได้เรียกชื่อปลาชนิดนี้ตามลักษณะของมันว่า ปลาแก้มช้ำ มาจนถึงทุกวันนี้ นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้ว่าควรจะรู้จักบุญคุณคน อย่าคิดคดทรยศคนที่มีพระคุณกับเรา และอย่าได้โลภคิดเอาของคนอื่นมาเป็นของตน นิทานพื้นบ้านภาคใต้เรื่องที่สี่เรื่อง งูน้ำ ในนิทานเรื่องงูน้ำนี้เป็นนิทานประเภท อธิบายถึงความว่าเหตุใดงูน้ำจึงไม่มีพิษ เล่ากันว่าแต่เดิมนั้น งูน้ำนั้นเป็นงูชนิดเดียวที่มีพิษและมีพิษร้ายแรงมาก เพียงแต่กัดแค่รอยเท้าของคน เจ้าของรอยเท้านั้นก็จะถึงแก่ความตาย อยู่มาวันหนึ่ง งูน้ำก็ได้กัดชายคนหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่า อ้ายไม่ตาย หลังจากที่นายอ้ายไม่ตายถูกงูน้ำกัดตายแล้ว ชาวบ้านก็ลือกันต่อๆ กันมาว่า งูน้ำกัดนายอ้ายไม่ตายเสียแล้ว ชาวบ้านบางคนก็พูดว่า งูน้ำกัดนายอ้ายไม่ตายแล้ว เมื่องูน้ำได้ข่าว ก็รู้สึกเสียใจและเจ็บใจในตัวเองยิ่งนัก ว่าพิษร้ายของตนเองได้เสื่อมลงถึงที่สุดแล้ว เพราะแต่ก่อนนี้เพียงแค่กัดแค่รอยเท้าใคร ผู้นั้นก็ต้องถึงแก่ความตาย มาคราวนี้กัดถูกเท้าจริงๆ ก็กลับไม่ตาย งูน้ำรู้สึกน้อยใจเป็นอย่างมาก จึงได้ไปสำรอกพิษทิ้งทั้งหมด ด้วยความเข้าใจผิดว่าพิษได้เสื่อมลงแล้ว พิษที่สำรอกออกมานั้นก็ไปติดอยู่ที่ต้นลังทังช้าง ลังทังไก่ และก็ต้นหมามุ่ย พอพวกงูชนิดอื่นๆ ได้ยินได้ทราบข่าว ก็พากันไปอมพิษนั้นไว้ งูที่ไปถึงก่อนก็ได้แก่ งูจงอาง งูเห่า งูกะปะ เป็นต้น พวกนี้จึงมีพิษร้ายแรง ส่วนงูและสัตว์อื่นๆ ที่ไปทีหลังก็จะได้พิษลดน้อยลงเรื่อยๆ เช่น งูเขียว ตะขาบ ส่วนต้นลังทังช้าง ลังทังไก่ หมามุ่ย ก็มีพิษเหลืออยู่บ้าง ใครไปถูกก็จะโดนพิษดังที่เป็นอยู่ตราบเท่าทุกวันนี้ ในปัจจุบันนี้งูน้ำจึงกลายเป็นงูที่ไม่มีพิษร้ายแรง นิทานพื้นบ้านภาคใต้เรื่องที่ 5 เรื่อง ลูกเนรคุณ ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งก็มียายแก่คนหนึ่ง อยู่กินกับลูกชายและลูกสะใภ้ ยายแก่ได้แก่มากแล้วทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ ลูกสะใภ้จึงไม่ค่อยชอบ เที่ยวด่าว่าแม่ยายอย่างนั้นอย่างนี้ ในตอนที่รับประทานข้าวก็จะเอาน้ำที่อยู่ในบ่อใส่น้ำแกง ทำให้น้ำแกงจืดรับประทานไม่ได้ บางครั้งแกงเผ็ดจนเกินไป แต่ตอนที่ทำให้สามีรับประทานก็จะทำอาหารดีๆ พอลูกชายของตนได้กลับมาบ้าน แม่ก็ได้บอกลูกชายว่า ลูกสะใภ้ทำแกงรับประทานไม่ได้เลย บางครั้งก็เผ็ด บางครั้งก็เค็ม บางครั้งก็จืด ด้านฝ่ายลูกชาย พอได้ยินดังนั้น ก็เห็นว่าแม่พูดไปเรื่อยๆเปื่อยๆ ก็หาว่าแม่แกปากเปียกใส่ร้ายลูกสะใภ้ ลูกชายก็ไม่ยอมเชื่อคำพูดของแม่ เพราะแกงที่เมียทำไว้ให้ตนนั้น มีรสชาติที่อร่อยดี ลูกชายก็โกรธ จึงชวนกันสองคนสามีภรรยา วางแผน เอาเสื่อมาห่อตัวแม่ไว้ คิดว่าจะพาไปเผาที่ในป่าช้า พอลูกชายแบกแม่มาถึงที่ป่าช้า ก็ดันลืมไม้ขีดไฟและใกล้ค่ำแล้วด้วย ฝ่ายสามีก็เลยใช้ให้ภรรยาเดินกลับไปเอาไม้ขีดที่บ้านมา ด้วยเวลาที่พลบค่ำภรรยาก็เกิดความกลัวไม่กล้าเดินกลับไปคนเดียว พอสามีบอกว่างั้นข้าจะไปเอาเอง ภรรยาก็ไม่กล้าที่จะอยู่คนเดียว พอเถียงกันอยู่สักพักหนึ่ง สองคนผัวเมียก็ได้ตกลงกันว่า เดินกลับไปบ้านทั้งสองคนแล้วก็ปล่อยแม่ให้อยู่ในป่าช้านี่แหละ เดี๋ยวค่อยกลับมาพร้อมกัน พอสองคนผัวเมียเดินกลับไปเอาไม้ขีดไฟ ฝ่ายแม่เมื่อลูกกลับไปบ้านแล้ว ก็ได้คลานออกจากเสื่อมาประจวบเหมาะในป่าช้านั้น ก็มีโจรกลุ่มหนึ่งที่ไปปล้นเขามา และกำลังนั่งแบ่งเงินกันอยู่ แต่ยายแก่ไม่รู้เรื่องว่าโจรปล้นเงินมา ด้วยความมืดจึงมองไม่เห็นว่าเป็นใคร พอคลานไปถึงยายแก่ก็พูดขึ้นว่า ไอ้คนเนรคุณ พอโจรได้ยินดังนั้นก็รู้สึกตกใจ วิ่งหนีกันหมด ทิ้งเงินทองไว้มากมาย ยายแก่ก็เก็บเงินนั้นแล้วก็พากลับไปที่บ้าน ฝ่ายลูกชายเมื่อเห็นแม่พาเงินมามากก็พูดว่า เราทิ้งแม่ไว้ในป่าช้า แม่ได้เงินกลับมามากมาย แต่แม่ก็ไม่ให้เราใช้ ฝ่ายแม่พอได้ยินเช่นนั้น ก็บอกว่าเงินนั้นน่ะ แม่ให้เจ้าทั้งหมดเลย แต่ให้เอาเงินนั้นไปซื้อแม่มาให้คนหนึ่ง ซื้อแม่ใครก็ได้ที่เขาขาย ลูกชายก็ได้นำเงินนั้นเดินไปทั่วทุกเมือง ก็หาซื้อไม่ได้ ก็เลยต้องกลับบ้าน แต่พอมาถึงบ้านแม่ก็บอกให้ลองเอาเงินนั้นไปหาซื้อเมียดูบ้าง พอลูกชายได้ยินดังนั้นก็ได้พาเงินไปหาซื้อเมีย ก็ปรากฏว่า หาซื้อได้ นี่แหละที่เขาเรียกว่าซื้ออย่างอื่นซื้อได้ แต่ซื้อแม่ซื้อไม่ได้ ฝ่ายเมียเมื่อเห็นว่าตนเองและสามีพาแม่ไปปล่อยในป่าช้าได้เงินมามากมาย ก็ใช้สามีพาตนเองไปเผามั่ง สามีก็เอาเสื่อม้วนพาไปในป่าช้า และจุดไฟเผาภรรยา ภรรยาก็ถูกไฟคลอกจนเสียชีวิต นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้จักบุญคุณ ผู้ให้กำเนิด ถึงคุณจะมีเงินมากมายแค่ไหนคุณก็หาซื้อแม่ หาซื้อพ่อไม่ได้ ทุกอย่างในชีวิตคุณอาจจะซื้อได้